คือวิธีการสอนของครูอะ ครูดูจาก background ของหนูที่หนูจัดการตัวเองมา ครูเห็นประวัติ แล้วครูรู้จักหนูตั้งแต่เด็กแล้ว ว่าหนูเรียนเกี่ยวกับเรื่องอ่า การฝึกฝนมาค่อนข้างเยอะแล้วนึกออกไหมลูก สิ่งที่ครูเสริมให้ก็คือว่านำสิ่งที่หนูเรียนน่ะหรือฝึกฝนมา มาใช้เป็นประโยชน์ให้จริงให้ได้จริง คำว่าศิลปินหรือ artist เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงคนที่ ร้องเพลงถูกโน้ตอย่างเดียว แต่ต้องสื่อสาร เพราะไม่ว่าจะเป็นดนตรีเล่นอะไรแล้วแต่ จุดประสงค์หลักคือการสื่อสาร สื่อสารเรื่องอะไร สื่อสารเรื่องความรู้สึก สื่อสารเรื่องความต้องการ เพลงทุกเพลงบอกแบบนี้หมด ศิลปะทุกอย่างก็บอกแบบนี้หมด ฉะนั้นนี้สิ่งที่ครูกำลังเสริมคือเสริมให้หนูมีครีเอทีฟของตัวเอง สามารถที่จะรู้สึกละเอียดละออกับทุกสิ่งที่กำลังทำหรือพูด และวิธีการตีความเพลงมันจะมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงภาษาไหนก็แล้วแต่ คนเขียนเขาเขียนมาเขาเห็นภาพอะไรในหัว คนเขียนเขาต้องการให้ตัวละครรู้สึกยังไง และทั้งหมดนั้นพอเรามาเล่าก็ต้องเป็นตัวเราความรู้สึกเหมือนกันกับเรา ในในสถานการณ์นั้นๆ หนึ่งเพลงก็เหมือนคนคนหนึ่งที่กำลังเล่นละครหรือเล่นเรื่องราวชีวิต ให้กับใครใครดูหรือใครฟัง หรือตอนที่มะหมี่ทุกข์ใจแล้วมะหมี่เล่าให้แม่ฟัง มะหมี่ก็มีความรู้สึกที่ตอนนั้นมันรู้สึกยังไง และมะหมี่ต้องการอะไรที่เล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็จะเข้าใจว่าจะช่วยลูกยังไง หรือจะบอกลูกยังไง หรือจะรับฟังลูกยังไง ทุกอย่างมันเป็นการสื่อสาร ฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็นความสำคัญมากว่า เราจะตีความจากคำที่เขาเขียนน่ะ ว่าความรู้สึกตรงนั้นมันคืออะไรและต้องการอะไรคำเขียนหลายคำมันเป็นการประมวลเพื่อให้ได้ความรู้สึกแค่คำเดียว ความต้องการแค่คำเดียว